สวัสดีครับผมอ่าวันนี้ก็ จะพามาชมเนาะครับผมมาชมงานโมครับผมนะเป็นงานโมอะไรเอ่ย ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะครับผม เป็นคาร์ดีขับเบสครับผมนะใครใช้อยู่เนาะรุ่นนี้ อ่าเป็น สิบห้า ดี ครับผมตัวนี้ของใหม่นะของใหม่เลย ของใหม่แกะกล่องครับผมนะ อ่า สามพันห้าร้อย วัตต์ สิบห้า ดี ครับผมตัวนี้มาโมเป็นกลางนะ มาโมเป็นกลางครับผม มาโมเป็นกลางแต่ว่าตัวนี้ผมจะ อาจจะไงจะเน้นให้เป็นเสียงแบบใสนะ ใสหวานครับผมนะให้มันเหมือนอ่า มันเหมือน เอ วี มากที่สุดครับผมไม่ได้โมชุด cross นะอ่าโดยทั่วไปแล้วจะโมที่ชุด cross นะ ตัวนี้ผมก็จะเน้น อ่าจะเน้นครับผมยืมอ่าจะลองยืมนะยืมยืมอะไรครับผมนะยืมเนี่ยครับผม อ่ายืมตัวปรับนะยืมยืมตัวปรับหรือชุด cross ของ อ่าของ class D ครับผมนะเป็นสี่ channel นะเป็นสี่ channel ครับผม นี่ครับผม ยืมก่อนเนาะยืมก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวคืนเดี๋ยวคืนครับผมนะยืมก่อน ตัวนี้จะใช้งานจริงครับผมนะจะใช้งานจริง นี่ผมเป็นชุด cross นะ ผมก็จะ ผมจะไม่ได้แปลงนะชุด cross ตัวเก่าผมไม่ใช้ผมตัดออกนะ เนี่ยผมก็จะตัดตรงนี้ครับผมนะ ไอ้ตรงที่มันเป็นคอนเดนเซอร์นะ อ่าผมจะตัดออกนะ พอตัดปุ๊บก็คือชุด cross นี้จะไม่ทำงานละ คือตัวนี้จะเป็น input นะ input เข้าภาคขยายของ อ่าของตัวนี้ครับผมเป็นเป็นอ่า input main อ่าเป็น main พอตัดออกปุ๊บ ตัวนี้มันก็จะปัดกีลงล่างนี้นะ ตัด ตัดที่ขาคอนเดนเซอร์ครับผมนะ แล้วผมก็จะลอยออกมานะ ลอยออกมา ตัวนี้ก็จะตัวนี้ก็จะไม่ทำงานละคือโดนตัดออกไปแล้ว แล้วผมก็จะอ่ามาเอาไฟนะเอาไฟเลี้ยงจากตรงนี้ครับผมนี่ ไฟเลี้ยงไปที่ชุด cross ของตัวนี้นะ บวกบวกสิบห้านะลบสิบห้าตัวนี้ก็จะเป็นกาวนะ ก็จะมาเข้าในส่วนตรงนี้ครับผม นี่แล้วก็จะเอาอ่า input นะ อ่า input ผมก็จะตัดตัวนี้ออกนะ ตัดตัดออกแล้วผมก็จะเอา input จาก cross ตัวนี้นะนี่มาเข้าตัวนี้ แล้วก็ output นะ output จาก cross ตัวนี้ผมก็จะอ่าจะมาเข้าที่คอนเดนเซอร์ที่ main อ่า main input ของ ของ class D นะ ที่ผมได้ตัดออก แล้วก็จะมีนี่อย่าลืมครับผมเดี๋ยวเป็นประเด็นอีกนะ <laughs> เดี๋ยวบวมเบอร์มาอะไรความจริงมันไม่บวมครับผมนะ ตัวนี้มันเป็น C low pass มันมันกรองความถี่ก็คือมันกรองพวกความถี่สูงนะ ไม่ให้ออกไปเพราะตัวนี้คือมันเล่นมันเล่นมันเล่น sub นะมันเล่น sub อ่ามันเล่นเบสนั่นเองครับผมนะ ที่ผมเอาออกนะอ่าเพื่อจะได้เสียงลงเสียงแหลมอ่า ย่าน high ย่านอ่า mid มันจะมามาดีกว่าเดิมเนาะอ่าครับผม นี่ครับผม ตอนนี้ก็แปลงเสร็จเรียบร้อยนะยืมก่อนนะยืมก่อนผมยืมก่อนแต่ก็จะใช้งานจริงเพราะว่าตัวนี้ อ่าตัวนี้ไม่ได้ใช้นะไม่ได้ใช้ครับผม นี่ผมก็ทำการเจาะนะเจาะเรียบร้อย โมในรูปโมในรูปแบบใหม่ครับผมนะอ่า คือไม่ต้องไปไล่เปลี่ยนทรงเปลี่ยนซีให้มันยุ่งยากครับผมคือตัวนี้มันเป็นกลางก็ได้เป็นแหลมก็ได้เนาะมัน อ่ามันคือออกแบบมา ออกออกแบบมาแบบว่าปรับเป็นเบสก็ได้เป็นกลางก็ได้อะไรก็ได้ครับผมนะ ไม่ต้องไปปรุงแต่งเนาะคือตัวนี้มันปรุงแต่งมาสำเร็จรูปแล้ว เราก็แค่ตัด ตัดเมนหลักออกคือตัดคอร์สนี่ออกไปแล้วก็มาเอาตัวนี้เข้าแทนเนาะ อ่ะ ก็เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูเนาะ ลองฟังเสียงกันดูสักหน่อยครับผมนะ อ่ะผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยเนาะ ต้องทำอะไรที่มันแปลกๆครับผมนะ แปลกๆแล้วก็ต้องใช้งานได้ด้วยเนาะครับผม เดี๋ยวตัวนี้ผมก็ ทำใช้มาหลายตัวอยู่นะครับผมก็ตอบโจทย์อยู่ครับผมนะดีดีกว่าเราแปลงนะ พอแปลงถ้าอ่าแปลงถ้าโมไม่ดีเสียงก็ คือมันไม่เหมือนพวกนี้นะพวกนี้มันสำเร็จรูปอยู่แล้ว คือกลางแหลมมันมาดีกว่าอยู่แล้วครับผมนะ โอเคครับผมเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูครับผม ว่ามันเป็นยังไงใช้งานได้เหมือนเดิมไหม ไฟเข้ายังยืด เดี๋ยวฟังกันดูครับผม
ยังคงคิดถึง ลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ คนที่ยืนหยัดสู้เพื่อเรา สร้างผลงานมากมายคนไทยยิ่งได้ให้ชีวิตเป็นราชเพลงคิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ ยังคงคิดถึง ลุงตู่
นี่เลื่อนเลื่อนมายังเลือกย่านไหนเดิมผมนะ
คิดถึงลุงตู่ คนที่ยืนหยัดสู้เพื่อเรา สร้างผลงานมากมายคนไทยยิ่งได้ให้ชีวิตเป็นราชเพลงคิดถึงลุงตู่
เป็นซับก็ได้ครับผมนะซับปั๊บอ่า นี่ เนี่ยซับได้ครับผม จูนได้เหมือนเดิม อ่า จูนได้ครับผม
คนที่ยืนหยัดสู้เพื่อเรา สร้างผลงานมากมาย
ก็
ให้ชีวิตเป็นราชเพลงคิดถึงลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ ยังคงคิดถึง ลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ คิดถึง
ก็โอเคครับผมนะโอเคกว่าเราแปลงนะโอเคกว่าเราแปลงครับผมตัวนี้มันจะเลือกได้เนาะเป็น sub ก็ได้ อ่าเป็นปรับเป็นย่าน mid high ก็ได้นะโอเคครับผม ก็ทำการประกอบเนาะล็อกดีๆอันนี้ก็ใช้งานได้ครับผมนะ เสียงรบกวนก็ไม่มีนะเงียบครับผมนะ ไม่มีหอนไม่มีวีดไม่มีวาดนะอ่า ก็นี่ครับผมนะอ่า นี่ครับผมนี่ก็คือตอบโจทย์มากกว่าที่เราจะไปแปลงนะครับผมนะ นี่โอเคครับผมนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับผมนะเดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่เนาะสวัสดีครับ